นายโชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในการประกอบพิธีบวงสรวงสมโภชเสาหลักเมืองชุมพร ณ ศาลหลักเมืองบริเวณลานอเนกประสงค์ หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร โดยมีมาตรการในการคัดกรองผู้เข้าร่วมพิธีตามมาตรการป้องกันการระบาดโควิด -19 กิจกรรมในวันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้นำองค์กรเอกชน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้าประชาชน เข้าร่วมพิธีอย่างมากมาย เวลา 7:09 น.พิธีอัญเชิญเสาหลักเมืองชุมพรจำลอง จากปะรำพิธีบริเวณสนามหญ้าภายในศาลากลางจังหวัดชุมพร ขึ้นรถขบวนแห่ไปยังบริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาล 1 ตำบลท่าตะเภา อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แล้วจัดขบวนแห่เสาหลักเมืองจำลอง เริ่มขบวนแห่อัญเชิญเสาหลักเมืองชุมพรจำลองไปประดิษฐานณศาลหลักเมืองชุมพร บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองชุมพร โดยผ่านตลาดสดชุมพร แล้วมุ่งหน้าไปยังศาลหลักเมือง จึงอัญเชิญหลักเมืองจำลองขึ้นประดิษฐานณศาลหลักเมืองชุมพร มีการประกอบพิธีบูชาบวงสรวงอัญเชิญหลักเมืองจำลองชุมพร และปราสาทน้ำมนต์หลักเมืองจักรพรรดิเทวา และปราสาทพรแก่ผู้ร่วมพิธี ต่อจากนั้นมีพิธีพระพุทธศาสนา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชหลักเมืองชุมพร โดยมีผู้ร่วมพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ต่อด้วยการแสดงสมโภชหลักเมืองชุมพร นางรำจำนวน 300 คน รักชุมพรหลงชุมพรการแสดงโขน
วัน จากท่าน
และการรำมโนราถวายบูชาสักการะศาลหลักเมืองชุมพร
ครูวัชรปาลีนะครับ จังหวัดชุมพรด้วยนะครับ ท่านนายอำเภอทั้ง 8 อำเภอนะครับ